Runner เป็นระยะที่ผู้ติดเชื้อได้รับเชื้อใน 1-2 วัน ซึ่งลักษณะภายนอกยังคงดูเหมือนมนุษย์ แต่มีดวงตาที่แดงขึ้น กล้ามเนื้อแข็งกระด้าง ร่างกายเริ่มแสดงอาการบวม ผู้ติดเชื้อในระยะนี้จะมีความเร็ว ดุร้าย และมักรวมตัวกันเป็นกลุ่ม วิ่งเข้าหาเหยื่อ ด้วยความบ้าคลั่ง ระบบประสาทยังคงมีความรู้สึก Stalker เป็นระยะที่ผู้ติดเชื้อได้รับเชื้อมาแล้ว 1-2 สัปดาห์ ลักษณะภายนอกจะมีเชื้อราขึ้นตามผิวหนังและลำคอ บางส่วนจะงอกจากใบหน้า ทำให้ดูผิดรูป Stalker มักหลบในที่มืดและใช้การซุ่มโจมตีเป็นหลัก โดยเปลี่ยนจากการวิ่งใส่แบบ Runner มาเป็นการลอบทำร้าย Clicker เป็นระยะของผู้ติดเชื้อมาแล้วนานหลายสัปดาห์ถึงหลายเดือน มีลักษณะใบหน้าที่ถูกปกคลุมด้วยเชื้อราไปทั่วใบหน้า จนมองไม่เห็น ดวงตาถูกทำลาย และมีร่างกายผิดรูปร่าง Clicker จะใช้ Echolocation การหาตำแหน่งด้วยเสียงสะท้อน การระบุตำแหน่งของวัตถุโดยไม่ใช้สายตา